ตำบลเข้มแข็ง ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองสมุทรสาคร นำโดยนายบุญเชิด ใยบ้านเกาะ กำนันตำบลบ้านเกาะ พร้อมด้วยทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านเกาะ ร่วมดำเนินกิจกรรมตำบลเข้มแข็ง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาตำบลให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน มีอาหารมั่นคง ชีวิตมั่นคง มีความรัก ความสามัคคี เคารพในประชาธิปไตย สามารถบริหารจัดการได้ ใช้ทรัพยากรเป็น โดยสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกผักสวนครัวตามพื้นที่ที่ตนเองมี เพื่อทานในครัวเรือน เหลือทานแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน มีเกินกว่านั้นขายเป็นรายได้เสริม ปลูกพืชผลริมทางเพื่อให้เพื่อนบ้านได้เก็บกิน รณรงค์เรื่องอาหารปลอดภัย ส่งเสริมการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษไว้ทานในครัวเรือน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานที่เข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่ ช่วยเหลือให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีความรักความสามัคคี ร่วมกิจกรรมต่าง ๆ ด้วยความเต็มใจ และเต็มที่ในทุก ๆ กิจกรรม เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการเอามือสามัคคี กิจกรรมการหิ้วปิ่นโต สนับสนุนกิจกรรมในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัด โรงเรียน สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในพื้นที่ เพื่อการทำงานที่มีความสุข อันจะส่งผลให้ในทุกๆกิจกรรมสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างดี ส่งต่อประสบการณ์ดีๆ ให้กับเด็กและเยาวชน ส่งเสริมและสนับสนุนความเป็นประชาธิปไตย ยอมรับความคิดเห็นและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ประชาชนในพื้นที่มีความรักในประชาธิปไตย และสามารถรักษาสิทธิของตนเองได้ในทุกด้าน ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีโดยสมบูรณ์ สนับสนุนกิจกรรมการป้องกันยาเสพติด มีการตั้งด่าน ตั้งอาสา 25 ตาสับปะรด เพื่อสอดส่องดูแลในชุมชน ป้องกันลูกหลานให้ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งมีบ้านสิริมงคล เป็นหมู่บ้านที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านยั่งยืน จากสภ.เมืองสมุทรสาคร เป็นที่ยอมรับและสามารถเป็นแหล่งศึกษาดูงานในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ ร่วมเวทีประชาคมการทำแผน ไม่ว่าจะเป็นแผนของทางอบต.และแผนชุมชน ใช้ข้อมูลที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจปฐ.กชช2ค TPMAP ให้เป็นประโยชน์สูงสุดในการดำเนินการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย ร่วมกับสภาองค์กรชุมชน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชน ดูแลช่วยเหลือในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องความเป็นอยู่ หรือเรื่องรายได้ ส่งเสริมอาชีพตามความสนใจ ติดตามข่าวสารและนำพาประชาชนเข้าร่วมโครงการต่างๆในพื้นที่ ทุกๆครั้งที่มีกิจกรรม ผลสำเร็จของการฝึกอาชีพก็คือประชาชนสามารถนำอาชีพที่ฝึก ไปปรับใช้และต่อยอดให้แก่ตนเองได้ ความมั่งคั่ง เน้นเรื่องการสร้างโอกาสและสร้างแหล่งทุนเพื่อเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง ดำเนินการฝึกอาชีพตามความสนใจของประชาชน และประชาชนที่ตกเกณฑ์ TPMAP เพื่อให้ได้มีโอกาสในการทดลองฝึกฝน สามารถนำไปต่อยอดอาชีพให้แก่ตนเองได้ มีแหล่งเงินทุนในตำบล เช่น กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ซึ่งเป็นแหล่งทุนในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ให้บริการในทุกระดับ ได้รับโอกาสในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ และการสร้างการตลาดใหม่ๆให้กับผลิตภัณฑ์ของตนเอง ด้านความยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่นเรื่องการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ ให้พึ่งพาตนเองได้ มีเครือข่ายการพัฒนาและรักษาสิ่งแวดล้อม มีศูนย์เรียนรู้ให้คนในชุมชนได้มีโอกาสเรียนรู้มากขึ้น มีการดำเนินงานกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ มีเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง คือ เครือข่ายทสม.ตำบลบ้านเกาะ ได้รับรางวัลเครือข่ายทสม.ดีเด่น ประจำปี 2566 เตรียมเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงทรัพยากรในช่วงเดือนธันวาคมนี้ สนับสนุนเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งมีหลายๆหน่วยงานที่เห็นความสำคัญ ร่วมสืบสาน โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ ที่สนับสนุนกิจกรรมทางประเพณีไทยรามัญของตำบลอยู่เสมอ มีศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชาวไทยรามัญในพื้นที่ และได้เรียนรู้นำไปใช้เผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ในวงกว้าง ก่อให้เกิดประโยชน์ในชุมชนอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงของการทำงาน ก็คือรอยยิ้มและคุณภาพที่ดีขึ้นของประชาชน รวมถึงตำบลที่มีความรักความสามัคคี พร้อมที่จะช่วยเหลือกันทุกเมื่อ สวัสดีค่ะ
ดีใจที่สุดคือว่าเรารักกันอย่างเงี้ยใหญ่นะมีอะไรเราคุยกันเนี่ยแล้วมันอบอุ่นเนาะดีใจมากที่สุดเลยอ้าวขอบคุณมาก
ครับผมแข็งแรงครับ